กว่าจะเก่งก็ นิดนึงต้องฝึก สอนแปลงหน่วยนะคะ อันนี้มาตราการชั่งตวง เดี๋ยวพี่อ้อจะแนบไว้ในคู่มือนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะเท่ากับสามช้อนชา เกลือป่น ผงวานิลา ผงฟูนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะจะมีค่าเท่ากับสิบกรัม ถ้าใช้เกลือป่น สามส่วนสี่ช้อนชา ในสูตรบอกแบบนี้ใช่ไหมคะ แปลง แปลง แปลงหน่วยเป็นจำนวนกรัมโดย เอาสิบ กรัมเนี่ยหารด้วยสาม เท่ากับเท่าไหร่ สามจุดสามสาม กรัม ที่หารด้วยสามเพราะ หนึ่งช้อนโต๊ะเท่ากับสามช้อนชา ถูกต้องไหมคะ ก็เอาสิบหารสาม มันจะได้เท่ากับ สามจุดสามสาม เนี่ย หนึ่งช้อนชาจะเท่ากับ สามจุดสามสาม ดังนั้น สามส่วนสี่ ช้อนชา เท่ากับ สามจุดสามสาม เนี่ย คูณ อ่ะ โทษที หารด้วยสี่ ใช่ไหมคะ เอา หนึ่งช้อนชานี่ แบ่งออกเป็นสี่ส่วนก่อน แล้วมาคูณด้วยสาม ถูกต้องไหม มันจะเท่ากับ สองจุดสี่เก้าเจ็ดห้า กรัม นี่วิธีแปลง วิธีแปลงหน่วย นะ อันนี้ ถ้าตามไม่ทันไป ฝึกและทำความเข้าใจนะคะ พี่อ้อเอาใส่ไว้ในคู่มือแล้วนะคะ นะ ต่อไป